บรรยากาศริมแม่น้ำเมยนะครับของ ที่คั่นระหว่างไทยกับพม่าตอนนี้ผมยืน MrHotsia นะครับผมยืนอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำเมยนะ ตรงนี้มีสะพานข้ามฟากที่ น่าจะเป็นคนท้องถิ่นเข้าข้ามกันนะครับ มีเรือข้ามเมื่อประมาณสัก สิบห้ายี่สิบ ปีผมจำได้ผมมาแล้วเคยข้ามเป็นเรือแบบนี้ด้วยนะ ตอนนี้ก็ชาวบ้านเขา เดินเล่นทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งริมริมแม่น้ำตรงนี้ ฝั่งนู้นก็ไปพม่านะครับทางขวามือของผมก็คือ ฝั่งไทย ก็ทำบัตรผ่านแดน ไปเช้าเย็นกลับนะครับค่าทำสามสิบบาท เดี๋ยวจะพาให้ดูบรรยากาศริมนู้นเป็นยังไงบ้างนะครับ